อ้าวก็ติโทรไปเมื่อกี้นี่พี่
ไม่มีเบอร์ขอเบอร์ขอเบอร์โทรไปไม่ได้
โอเคครับพี่ชายแล้วผมต้องดูเบอร์ผมยังไง โอ้ย
โอ้ย
ผมมาเจ๊กเอฟพีครับ
มันมันตั้งใจชน
เอาเฮ้ย
มาเจ๊กเอฟพี
แป๊บนึงพี่ชายมันดูเบอร์ไงแป๊บนึงพี่ชาย
กด
เป็นเหี้ยอะไรแก๊งขาวไอ้สัตว์
เฮ้ยโดนชนเนี่ยรถออกไป
เหี้ยแก๊งขาวเลยมึงเจอกู
มูลไลท์มันต่อยกูได้แย่เหี้ย damage ขึ้นสี่เลยไอ้สัตว์ damage ขึ้นสี่เลย
รถทับรถทับ
ใครอะ
เอารถออกหน่อยดิ
เอาแต่เอาแต่เอาแต่
เอารถออกดิแล้วใครมากระทืบกูเนี่ยได้ยินไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงต่อยพี่กู
เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงต่อยพี่กูไหม
แคปแคปแคปแจ้งแคปแจ้งแคปแจ้ง
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงต่อยพี่กูไหมเนี่ยฮะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
มึงน้องกูทำไม
อ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยแล้วน้องมึง
ตีเพื่อนกูทำไม
แล้วน้อง
มึงตีเพื่อนกูไหมอ่ะ
น้องมึงตีพี่กูทำไมอ่ะแล้วน้องมึงตีพี่กูทำไมอ่ะ
ก็พี่มึงตีพี่น้องเอ้ยพี่มึงตีเพื่อนกูก่อน
มึงพูดยังตะกุกตะกักอยู่เลยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะโหล เฮ้ยช่วยช่วยกูหน่อยดิ สวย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 
ไม่มีใครตีอะไรเลยยืนเฉยกันหมด
สรุปพี่
เอ้าไม่หมดค่ะ เขาชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
เบี้ยวเจอกับเบี้ยว
โดน โดน
พี่แมงเบอร์ตายคนแรกไอ้คนเลยขวางโง่
โดน
จังวะ
ไอ้เหี้ยนี่จะทำทรงพีทีแต่แรมสอง
แต่เลือดผมไม่มีว่ะ
ไอ้สัตว์จะมาต่อยกูไหมวะเหี้ยโอ้ยต่อยกูดิต่อยกูไหมอ่ะกูไม่ได้ทำอะไรเลย
เลือดผมไม่มีไหวเหี้ย
นี่ทำไมเลือดทำไมเลือดมันแบบลด
กูยังไม่
ลดยากจังวะ
ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เรามีแต่หมัดไง
หลบดิเฮ้ยใครไม่เล่นก็ออกไปตรงอื่นจะตี
ไอ้มาต่อยผมดิ
ไอ้เหี้ยแม่งตีพวกเดียวกันนะ
อะไรเล่นมา
ได้ด้วยเลยเลือดจะหมดแล้ว
ไอ้นี่อยากมีเสลอบทนะไอ้เหี้ยนี่อยากมีเสลอบทนะ
แล้วมึงเป็น
อยากมีบทเหรอมึงอยากมีบทเหรอ
มึงอยากมีบทเหรอมึงอยากมึงอยากมีบทมึง
มึง อยากมีบทเหรอ
เอาเปล่ามึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่าไว้มึงหมด
มาดิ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 กูจะเล่นนะมาดิมาดิ
มาดิมึงก็มาดิไอ้เหี้ยฮะมึงมึงเก่งเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยมีอาวุธมีอาวุธมีพวกแล้วเก่งมากมั้ง
เออ
ไอ้เหี้ยกูให้หมดแหละพวกมึงอ่ะมาดิไอ้เหี้ยกระจอกได้จึงฆ่ากูให้ตายแค่นั้นแหละก็ตามมาไอ้เหี้ยกระจอกโง่ ควายอยู่ก็มาเลือนไอ้ควายกระจอกควายเออทำได้แค่วิ่งตามเหรอไอ้เหี้ยเหมือนหมา
เป็นเหี้ยอะไรกับน้อง
บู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  มึงก็วิ่งตามมาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโดนหมาไล่กัดโดนหมาไล่กัดบูบูฮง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  ก็ตามมาดิไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ขี้แค้นนะไอ้เหี้ยขี้แค้นไอ้สัตว์ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรได้ครับได้แค่วิ่งได้แค่วิ่งตามเหรอครับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตีกูไม่โดนไปแต่นิดเดียวไอ้ไอ้ช่าก็ตามมาดิเหี้ย
กูรู้
มึงก็ตามมาดิ
เจอกันโรงพยาบาล
เหี้ยมึงก็ตามมาดิ
เฮ้ยที่เหลือ
อ่าไอ้เหี้ยขับรถชนด้วยโคตรเฟี้ยวโคตรตึงเยสเยสกูมีคลิปด้วยเอาดิเอาดิสวย
คนที่รอดอยู่ไปรอโรงพยาบาลเลย แพลวเข้าตัวไปดูไปโรงพยาบาล